สวัสดีจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะกินข้าวกับแม่น้อยมื้อนี้ กินข้าวก็ลาบเหนียวปลากายได้บ่เป็นปลาตองเด้ปลากรายค่ะ แต่แซ่บบ่พุ่นน่ะปื้ย หมุนสิบสององศาฟาเรนไฮต์ ข้าวเหนียวข้อยก็หุงสุกใหม่ๆ กำลังหม พุ่นน่ะจุจุจวดจวดพุ่นน่ะโอ้ยบ่แซ่บ สิไปอยู่หม้องใดคันบ่แซ่บนี่โพดโพ ผักกับพุ่นน่ะเฮ้ยมื้อนี้ทุ่มทุนสร้างเพิ่นว่าบ่ได้ว่า มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม อ้าย ฮ้อนท้องเหี่ยวยาว ป๊าดเข้มข้น โพดว่าผักซี่งามคักงามแน่ เข้ากับปั้นสองคำสามคำเอาเป็นสั้นๆอยู่บัดเอาว่างก่อน คุยคำใหญ่ๆพี่น้องจ้า บ่แซ่บมันไปฟื้นอยู่โรงพยาบาลแล้วเด้อ อืม บ่คาวเด้ ซื้อแบบแช่แข็งมา เอามาละลายไว้ ให้มันละลาย แต่อย่าให้มันละลายคัก ให้มีความเย็นอยู่บัดนี้เฮามา ลาบเหนียวเนี่ยมันสิแซ่บมันสิบ่คาว ปลากายคือกันกับปลานิลบ่คล้ายๆกันค่ะ ตัวปลามันแนมเบิ่งจุด พ่อแม่เพิ่นว่าให้แนมเบิ่งจุดปลาน่ะมันต่างกัน อืม ได้ไปเป๊กหนึ่งออกหอนทองหยาบๆ ข่อยเมาหรือว่ากล้องมันเอียงวะ อืม เนี่ย จะฝ่าได้ตายแล้วท่านผู้ชม เออมันสว่างนะ อืม อืมพี่น้องเอ้ย ลาบเหนียวแล้ว ห่อใบตอง ไปปิ้งแห้งแซ่บเลยนี่ ว่าแล้วก็คือพอตลาดมทบสองสี่ อุดร ขั้นกินลาบปลาตองมกปลาตอง มกปลาสวายเนี่ย ต้องเจ้านี่เจ้าเดียวเท่านั้นเด็ดขาดเอาอยู่ เฮ็ดเท่าไดก็หมด ไปบ่ทันก็บ่ได้กิน แต่ว่าซุมื้อนี้ ออกเก่าคือเก่านี้มากก็ไปเศร้าปีแล้วเนาะ แม่ค้าสิเปลี่ยนมือกันแล้วบ่จัก อืม สะเดาเนี่ยก็ คันกินลวกสิเป็นรสชาติหนึ่งเด้พี่น้อง ถ้าเฮากินดิบก็สิเป็นรสชาติหนึ่ง ถามว่าแบบใดแซ่บ แม่นไหนว่าขึ้นอยู่นำเฮามัก สำหรับแม่น้อยนี่แซ่บทั้งสองแบบ กินไปแล้วจินตนาการไปว่า ได้กิน อยู่แถวขอบสระอยู่ทุ่งนาเนาะ เนื้อมันก็ก้อย เนื้อมันก็ลาบเหนียว กากมัน หนังมัน ต้มส้ม ใส่มดแดงเนาะ อืม ข้าวเหนียวไหมหนึ่งมัน อืม ฟินครับ คิดเอาคิดว่า ดูละครแล้วย้อนดูตัวเรานี่มันก็มีความหมายอยู่ในพี่น้อง แง่คิดจากละครหรือ แง่คิดจากคลิปต่างๆที่เฮาเบิ่ง ถ้าเฮานำสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาใช้ มันก็ดีต่อชีวิตเฮาอยู่เด้อ ในหลายๆอย่าง อยู่ที่ว่าเวลาเฮาเสพแล้วเฮาสิเอามาใช้เป็นบ่ เสพในที่นี้ก็หมายถึงว่าเฮาเบิ่งแล้วเฮารู้จักนำมาใช้ มาต่อยอดกับชีวิตบ่ มันส่งผลดีต่อเฮาอยู่แล้วคันเฮาเฮ็ดได้เนาะ แต่คนเฮามันก็บ่แม่นแบบว่าตรัสรู้ได้หมดซุอย่าง ยามเฮามีสติมันก็มี ยามเฮาสติหลุดก็บ่ว่ากัน คนเฮา ภาวะบีบคั้น ของแต่ละคน มีบ่คือกันเนาะ สิ่งแวดล้อมสังคมครอบครัว ครอบครัวนี่เป็นอันดับหนึ่ง โลกเปลี่ยนไป จิตคนก็วิปริตไป พอมีหยังกับลูก จังซั่นจังซี่ แม่บ่ปกป้อง เบิ่งข่าวแล้วก็เศร้าใจ บ่เหลือความเป็นแม่ ต่อให้ดีเลวแค่ไหนเฮาเป็นแม่ที่เลวแค่ใดก็ ถ้าเกิดเหตุจังซี่เฮาก็ควรจะเลือกลูกเฮาก่อนเนาะ แม่น้อยติดตามกันจอมพลัง จะเราช่วยเหลือ สังคม เบิ่งแล้วก็โอ้ยแล้วก็มาเบิ่งข่าวที่ว่า <coughs> ผัวเก่าฆ่าเมีย เมียเก่าฆ่าผัวนี่หน่อยได้พี่น้อง บ่ค่อยมีข่าวนะ แต่ว่าผัวเก่าฆ่าเมียนี่มี มีข่าวดีครับ เลิกกันเป็นร้อยล้านพันล้านกับ นำขาคือเก่า จักสิผูกใจเจ็บหยังเนาะอยู่นำกันบ่ได้ก็แยกกันไป แต่ว่าแม่น้อยก็เว้าได้ เพราะว่า <coughs> เว้าได้นี่ย้อนผ่านมาแล้ว <coughs> เคยสิ้นสติมาแล้ว เลิกกันไม่ไม่ด่ากันว่ามันหมูหมาคันอยู่ใกล้กันนี่มันฆ่ากันได้ฆ่ากันแล้วพี่น้อง เลิกกันแล้วก็ยังต่อยแง่ เฮาก็อดบ่ได้ พอสิผ่านจุดนั้นมาได้ก็พ่อใหญ่ว่าถ้าเธอ พ่อใหญ่เห็นแล้วสงสาร พ่อใหญ่ว่า เขามีปัญญาโทรหาเธอฮอดสวีเดนเนี่ยนาทีหนึ่งเกือบสามสิบบาทให้เขาโทรโลดเขาจะมีเงินโทรหลายปานใดว่าซั่น เธอบ่ต้องตัดสายทิ้งรับเลยแต่ว่าเธอบ่ต้องเว้า เขาสิเว้าหยังก็เว้าไปเลย เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็บ่มีปัญญาโทรมาดอกเพราะมันเปลืองมันหมดเงิน อันนี้เว้าถึง อดีตแต่แรกๆนะ นั่นหมายว่า อันนี้วิเคราะห์ในมุมของเจ้าของเนาะ คันแม่น้อยอยู่เมืองไทย เลิกกันแล้วยังอยู่เมืองไทย อาจจะเป็นขึ้นในข่าวกับประจักษ์พี่น้อง แต่พอมาอยู่นี่ อารมณ์เกลียด ซัง มีแบบนี้ ในตอนนั้นเนาะ เราถึงตอนเลิกใหม่ๆ ตอนเขาต่อแย่เข้าเนี่ย แต่พอมาอยู่ตอนนั้นก็ไม่ได้ว่าเอา คันแม่น้อยอยู่เมืองไทยก็สิเป็นบ้าแบบนี้คือกันล่ะค่ะอีหลี แล้วพอมาอยู่นี่ ได้มาเห็นได้มาฮู้โลกกว้างกว้างอีหลีขอบคุณ ขอบคุณต่าง ต่างประเทศเลยแหละ ได้มาเห็นได้มาเรียนรู้กัน ผัวเมียเขาเจ้าเลิกกันเขาเจ้าก็บ่ต้องฆ่ากัน บ่ต้องเชื่อเฉือนน้ำใจกันเลย ก็บ่ได้ไปเรียนรู้นอกบ้านหรอกค่ะ เบิ่งพ่อใหญ่นี่กับเมียเรา อืม กับเมียเก่าเรา กับผัวใหม่เรา เออ เขาน่ะเป็นมิตรดีกันด้วย แบบนี้ พอมาอยู่เขาก็โลกกว้างขึ้นเนาะ โลกกว้างขึ้น มันจะคนหลายขึ้น เรารับการศึกษาจากกศนแน่นู่นนี่นั่น ดูข่าวแน่นู่นนี่นั่น เออว่ะ เลิกกันก็บ่จำเป็นต้องมาด่ากัน บ่ต้องมาบอกว่ามึงดีกว่ากูดีกว่า เมื่อนี่พ่อเขาบอกว่า เธอเราอยู่ด้วยกันไม่ได้นะแค่นั้นคือจบ คือถามว่าเพราะอีหยัง ฉันไปตรงใดโอเคก็อยู่บ่ได้ก็โอเค รอเวลา ใหญ่ออก เพื่อจะมีลูกนำกันจังซี่คือจังพ่อใหญ่ เพิ่นก็โทรปรึกษากันลางเทื่อเพิ่นคุยเรื่องอดีตกับผัวใหม่จังซี่ เพิ่นคิดชื่อคนในอดีตที่ว่ามีเฟรมร่วมกันบ่ได้ เพิ่นก็โทรมาถาม พ่อใหญ่ เว้าอดีตให้แม่ฟัง คิดถึงเฟรม คิดถึงชื่อบ่ออก ก็โทรไปถามแม่ใหญ่อ้าว ก็ปกติเวลาเจอกันเขาก็ดูแลกันคือหมู่นี่ อืม มันให้มุมมองโลกทัศน์ของเราเปลี่ยนไปหลาย แต่สุดท้าย ท้ายที่สุด ความดี มันไงเราก็ดีดี เห็นมันยังไงก็ย่านแต่บ่ได้อยู่ได้กิน คันไปหา กาแฟกาแฟ ฉันมีอันขนมอันนั้นนี่ งั้นมันไปเรื่อยมันก็ซื้อ ฉันไปเรื่อยเด้อซื้อจะยังว่าฉันซื้อมาให้ งั้นมันไงไปเมืองไทยล่ะ มียังบ่เขียนใส่กระดาษมา แล้วฉันไปซื้อให้ มา ถ้าสามารถก้าวข้ามความเกลียดความเครียดความแค้น นั่นก็จะมีความสุขเนาะ แต่ว่าถามว่ามันทำยากไหมยากค่ะ บ้านเฮานี่เฮ็ดยากอยู่ เท่าที่เบิ่งนำข่าวนำหยัง มันเกิดจากเลิกแล้วไม่เลิกอะนะ ทุกอย่างจบแต่ว่าคนบ่จบ ตอนนี้นะ นอกจากจะฟังเรื่องผีแล้ว นั่นน่ะติดตามกันจอมพลังอยู่ตอนนี้ บ้าเป็นพักๆ ตอนนั้นก็บ้า เกรียงไกรไทยอ่อน เบิ่งเกี่ยวกับ พวก ยาน ติดจนแบบว่า ง่อมแงมเลยอ่ะ มันเป็นแบบว่าคือจังเดอะซีรีส์เนาะเป็นตอนๆเป็นฉากๆจังซี่ล่ะ แต่ว่าบางข่าวเบิ่งแล้วก็จิตตกอยู่ แต่ก็อดบ่ได้ อยากฮู้ อยากเห็นในหลายๆอย่าง ของเมืองไทยเฮา เว้าเพื่อนคนดีคนชั่วน่ะมันมีหมดซุหม่อง อย่าว่าแต่ประเทศไทยเฮาเถาะ หมู่อื่นก็มีเพียงแต่ว่า เขาสิเฮ็ดข่าวออกมานำเสนอให้เฮาเห็นบ่แค่นั้นแหละ ป๊าด สวดจุ่มกุ้ม ฉันสิหมด อืม เป๊กเดียวเอาอยู่ไปแล้วพี่น้อง กินแซ่บ กินนัว กินดีนอนอุ่น ถือว่าเป็นบุญของเฮาแล้วชีวิตนะ ทุกนาทีมีค่า ใส่ในทุกๆนาทีให้มีความสุขกับพ่อเนาะ ถ้าเราทำได้หันนะแล้วแต่ใจจ้าแล้วนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า